นี่ครับ เดี๋ยวเรามาขี่จักรยานเที่ยวรอบคาวากุจิโกะกัน แต่ก่อนอื่นเราจะไปเจดีชูเรโตะ ไป เราจะไปเจดีชูเรโตะครับ <coughs> จากสถานีคาวากุจิโกะก็ 4 กิโล ลงไปทางนี้ยาวๆเลย โอ้ครับด้านไกลๆนู้นจะเป็นสวนสนุกฟูจิไฮคิวแลนด์นะครับ โอ้แล้วก็เป็นฟูจิแต่วันนี้ ฟูจิมีแต่เมฆ ฟูจิไฮคิวแลนด์สนุก ไปกันต่อ ยังไม่ถึงนะครับอีกประมาณ2 กิโล โหเมื่อกี้ทางลงยาวๆเลย ขากลับจะขนาดไหน เฮ้ย ไป แถวนี้บ้านสวยนะครับ แนวแบบญี่ปุ่นโบราณ เล็กๆน้อยๆหลังกระปุกกระปิก แต่สวย อีก 1.4 โลไปกันต่อ ถึงแล้วครับ เราปั่นจักรยานมาเราก็ต้องมาจอด โซนจักรยานเขานะครับ โซนด้านหลังก็จะเป็น ที่จอดรถยนต์ถ้าเอารถยนต์มา โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้ เดี๋ยวเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง โอ้ เราต้องขึ้นไปทางนี้นะครับ นี่แค่ step แรก โอ้ เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ขึ้นมาชั้นแรกก็เหมือนเป็นศาลเจ้า มีให้เสี่ยง CMC มีเหมือนจะเป็นป้ายขอพร โอ้ยเดินขึ้นมาแค่นี้หอบ ก็มีบางคนใส่กิโมโนมาถ่ายรูป นะครับ ด้านนี้ก็มีเครื่องราง ขายนะครับ เปิดถึง4 โมง เปิด9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น ด้านนี้ก็เป็น คำ อธิษฐาน นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนต่อ โอ้ทางขึ้นนี่เหมือน มาซ้อมขึ้นเขาเลย เดี๋ยวยังมีบันไดยาวอีก step หนึ่งถ้าจำไม่ผิด ยาวมากโอ้ย เข่าลั่นเลยเมื่อกี้ ไปครับ ผ่าน step 2โอ้ ไปกันต่อ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า อีกไกล ยังไม่ถึงนะครับ โอ้ อีกไกล แต่ก็ น่าจะมาได้เกินครึ่งทางแล้ว โอ้ให้ดูข้างหน้า แต่ช่วงนี้ก็ดีครับใบไม้เขียวมาก หลังจาก หมด หน้าหนาว ใครไม่ไหวก็แวะพักกันได้ ส่วนเรายิงยาวๆ พักจุดชมวิว ดูวิวข้างล่างครับ เสียดายที่วันนี้ ไม่เห็น ฟูจินะ เพราะว่าเมฆเยอะ แต่ก็มีแดดนะ ไปกันต่อ โอ้ช่วงนี้ต้นไม้เขียวมาก โอ้ ถึงแล้วนะครับ ขึ้นมาจนสุดยอดแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูเจดีย์ว่า สวยขนาดไหน นี่ ข้างหน้าเรานี่แหละ อันนี้คนเยอะดี เห็นข้างบนไหมครับน่ะคนรอคิวถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น นี่ อันนี้คือเจดีย์ ที่เราขึ้นมานี่แหละ เพื่อสิ่งนี้ เจดีย์ชูเรโตะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปจุด ถ่ายรูปด้านบน ที่เห็นคนเยอะๆนะครับจะมี รอคิวกันอยู่ คนเยอะเลยวันนี้คนเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า วิวด้านล่างครับ ช่วงนี้ก็สวยดีนะฮะ ฟูจิจะอยู่ด้านขวา แต่วันนี้ เมฆเต็มเลย นะครับ อดเห็นเลย มาถึงจุดนี้แล้วครับดูคน โอ้โห คนเยอะมาก เพื่อจะได้รูปจุดนี้แหละคนเยอะมาก จะได้ถ่ายกี่โมง แต่วิวสวยแต่วิวสวยวิวสวย นี่ครับ ดูเมือง ไปครับ ขึ้นมาแล้ว นี่ครับขึ้นมาเพื่อมุมนี้ ถ่ายกันหน่อย ไป นี่ครับ มุมกว้าง คนเยอะมากต้องหลบมาอยู่ด้านริม ไปเดี๋ยวเราลงข้างล่างกันครับ ขากลับเราลงทางนี้ดีกว่า ไม่ไหวลงบันไดชันเกิน ลงทางลาดดีกว่า อ้อมหน่อย แต่คนน้อยกว่า ไม่วุ่นวาย ทางนี้อากาศดี อ้อมหน่อย แต่สวย สวยเลยครับทางนี้ กลับมาลงบันไดที จะไปเข้าห้องน้ำครับฉี่ นิดเดียวนิดเดียว ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับอ๋อมุมนี้เหมือนเป็นจุด ถ่ายรูปอีกมุมหนึ่ง ฟูจิเห็นยอดแล้ว นี่นะครับลุงออกมาแล้ว สวยไหม ครับมุมนี้นี่ลุงฟูจิซังออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกัน นี่เรากำลังปั่นกับ ฟูจิเริ่มเห็นยอดที่มานิดนึง นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปทางนี้ เมื่อกี้ปั่นขึ้นเนินมาเหนื่อยมาก หูอื้อเลย เห็นฟูจิอยู่ลำไรข้างหลัง โอ้ เดี๋ยวเราจะไปเลคคาวากุจิโกะกันครับ ไปขี่จักรยาน อาจจะได้สักครึ่งรอบ เพราะตอนนี้เราต้องไปคืนจักรยานตอน 5 โมงเย็น ตอนนี้น่าจะบ่าย 3กว่าแล้ว ตอนนี้เรามาถึง เลคคาวากุจิโกะแล้วครับ หรือทะเลสาบคาวากุจิโกะนั่นแหละ นะ นี่ จะมีเรือเป็ดเรือถีบนะครับสปีดโบ๊ท หลังโรงแรมนี่จะเป็นฟูจิแต่ว่าโรงแรมนี้บังอยู่เดี๋ยวเราจะ ไปขี่จักรยานรอบๆนี้กัน ไปครับ นี่ข้างหน้าครับ ฟูจิเริ่มเห็นเต็มๆนึกว่าวันนี้เราจะโชคไม่ดีซะแล้ว นี่ครับเลคคาวากุจิโกะที่เราปั่นมาจากทางนู้นเลย นี่ครับบรรยากาศเลคคาวากุจิโกะ นี่ สวยไหม ข้างล่างก็จะมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะ ตามจุด นี่เราลงมาจุด ถ่ายรูปแวะพักแป๊บหนึ่ง ดูบรรยากาศรอบๆอีกทีหนึ่งครับ เลคคาวากุจิโกะ อ๋อ มีคนวิ่งออกกำลัง เราชิดซ้ายหลบเขา อ้ว อ้ว นี่เราก็ยังอยู่รอบๆทะเลสาบอยู่นะครับ ฟูจิจะไม่เห็นแล้วมุมนี้ จะอยู่ด้านหลังเรา ตอนนี้เรากำลังกลับแล้วครับ ข้ามสะพาน อันนี้ก็ยังเป็นรอบ ทะเลสาบคาวากุจิโกะอยู่ ลมเย็นอากาศเย็น เหมือนจะมีเมฆฝนอยู่ นะฮะ <coughs> แต่เดี๋ยวเรากลับอันนี้ เอารถไปคืน ทุกคนดูวิวนี้ครับ นี่ ว้าว ให้ทุกคนดูวิวนี้ครับ แล้วตะโกนพร้อมกันว่า วิลสัน สะพานโกเด้นโกแล้ว นี่ครับ ภูเขาไฟฟูจิ ด้านโน้นก็เป็น ฝั่งที่เราขี่มารอบแรก เรากลับมาแล้ว วิลสัน